ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่อง CutiePie Channel ค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ในหน้าของ UFABUDDY นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้พกทุนมา 500 บาทนะคะ มาเล่นอียิปต์ค่ะ ในหน้าของ PG นั่นเองค่ะทุกคน ทุกคนเคยเล่นไหมอียิปต์ได้เยอะนะคะ ทุกคนคะลองไปเล่นกันได้นะ คือแบบ เข้าดีนะคะ ทุกคนเข้าดีนะอียิปต์ของเราวันนี้ เราเอามา 500 จะปั้นเป็น 5,000 ไป bet 10 บาทก่อนเลยนะ เอามาน้อยต้องค่อยๆค่อยๆปั้น bet ขึ้นไปนะทุกคนนะ อย่าเพิ่งรีบนะคะ ถ้าจะเอาเยอะขนาดนั้น มา เรื่อยๆ มา มามามา ยังไงเลข10 4 บาท โอเค ถือว่าไม่เยอะไม่น้อย scatter ลงมาเถอะสักตัว มา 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 ไปเราจะไปเลือก bet สูงๆก็ auto ไปเลย โอเค โอ้ scatter มาเถอะขนาดนี้ละมา scatter 4 ตัวออกโรงแล้วจ้า ตอนแรกเหลืออยู่300 กว่าบาทนะ แต่เราจะเลือกไปที่15คูณ1กันเลย หมุน15แล้วก็เก็บตัวคูณไปเรื่อยนะ ยังไง ยังไง นี่บอกแล้ว มาอีกดิ bet 30นะทุกคนนะ หมุนเข้าเองไม่ได้ซื้อ โอ้โห54หมุนเข้าเองนะ ไม่ได้ซื้อ202 228โอเค ตามกันมาเลย ปั้นไปทีละนิดไปทีละนิด ยังสวยอยู่ตอนนี้เอ มาตัวเค อีกดิ จัดเต็มจัดเต็ม ก้อนโตแตกแล้วจ้า738 บาททุกคนเล่นแป๊บเดียวเองนะ จากหมุน15เหลือ8แล้วนะตอนนี้ อยากให้ scatter ลงซ้ำอีกรอบหนึ่ง594 บาท แตกอีกแล้วก้อนโตแตกอีกแล้ว714 บาทจ้า มา เรื่อยๆเลย18บอกแล้วไง บอกแล้วไงวัดมา มาดิ ไม่ต้องละเลข10มีแล้ว840สวย สวย 1125สวย384สวย ซูเปอร์แน่ ชัวร์ได้เยอะขนาดนี้ ซุปเปอร์ 2,757 บาทนะคะทุกคนในหน้าของ UFABUDDY เราจะปั้นนี่ 4,900 5,000 แล้วบอกแล้วว่าจะมาปั้น วันนี้เราจะมาปั้น อีก3การหมุนค่ะ ยังไง ยังไง 324 บาท มี500ปั้น 5,000 ยังไง ยังไงอีกหนึ่งการหมุน โห 57 ปกติไม่ได้ 57 นะ แต่ว่าคูณ 20 ข้างล่างไง 15 การหมุน 5,130 บาทในนา UFABUDDY นั่นเองจ้าทุกคนจ้ามีทุน 500 มาปั้น 5,000 ด้วยกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนในการลงคลิปให้ด้วยเด้อจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้า ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปจะมาเล่นอะไรมาคอยติดตามชมกันเด้อสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ